สวัสดีกันด้วยครับผมมาต่อกัน <gasps> โอ้ โอเคไหน ว่าอะไรเนี่ย
Look at this.
ดูนี่สิ
Fitzroy's no better than Comstock.
ฟิตทอยไม่ได้ดีกว่า comstock เลย
Was she?
ใช่ไหม
Once people get their blood up, it ain't easy to settle it down again.
ก็เป็นคน ชอบหลั่งเลือดกัน มันไม่ง่ายที่จะร่วงลงไปอีกครั้ง
This is on our hands, isn't it?
แต่มือเราใช่ไหมล่ะ สุดท้ายฟิตทอยมาครองหรือ comstock ครองเมืองนี้ก็ไม่ต่างกันโอเค
Can you open this?
I'll see what I can do.
ครับ เฮ้ยอะไรอะ Underthrow Unlock พลังอะไรไม่มี อยู่แล้วพลังถูกมากอะไรเนี่ย <laughs> วันนี้แพงไหม โอเคเอาไปไปก่อน อือฮึ โอเค
Got it.
ขอบคุณครับ เดี๋ยวฟาร์มแป๊บฟาร์มแป๊บ เฮ้ย โอเคจบ ตกใจหมด โอ้โห
Want to hold on to this?
อะไรครับ
Here you go.
โอ้ขอบคุณครับ มาพลังแพะโอ้
Odd.
เฮ้ย ว่าแล้วโอ้โห โอเคมาเอาเสานั่นแหละ
Perfect.
เยี่ยมเลย ให้ทำอะไร เร่งความเร็วหน่อย เอาเร่งไม่ได้ไม่มีเป้าหมาย ต้องมีเป้าหมายถึงจะพุ่งได้เท่านั้นโอ้โห
This prophecy business. You don't think anyone can really see the future,
เอ็มโพเรีย
do you?
I saw something once
จะเคยเห็นนี่ครั้ง หนึ่ง
when I first got here.
ตอนที่ฉันมาที่ นี่ในความฝัน
A dream. It was New York,
มันเป็นนิวยอร์ก
larger than any New York I ever saw.
แต่มันใหญ่กว่านิวยอร์กที่เคยเห็นมาก่อน
It was burning.
แล้วมันก็จมไปด้วยกองไฟ
Hope none of the prophet's magic is rubbing off on you.
หวัง ว่า ศาสดาจะใช้เวทมนต์กับนาย อ๋ออะไร อะไร อะไร อะไรมึง อะไรมึงล่าอะไรมึงล่า มากันทำไมเนี่ยมาก็ตาย <laughs> พวกมึงจะมากันทำไมเนี่ยโอ้ ไป
Can you unlock this?
Really? That little old lock. Here you go.
ผมครับไป แผนต่อ ไปเราไปที่เอ็มโพเรียกันดีกว่า เหมือนที่จะเป็นบ้าน comstock นะ
I just realized who those two are.
ฉันเพิ่งนึกได้ว่ามีสองคนนี้ด้วย
They, well, at least she,
พวกเขา
invented the technology that allows the city to float.
ถูก เชิญมาให้ทำเกี่ยวกับเรื่อง
Giant balloons.
เทคโนโลยี
Quantum particles,
เรื่อง quantum particle
suspended in space-time at a fixed height.
ก็เป็นการซ่อมแรงดึงดูดของมัน
So, not giant balloons?
But the thing is,
ไอ้บอลลูนใหญ่น่ะเห รอ
my book said they disappeared several years ago.
แต่สิ่งนั้นในหนังสือบอกว่า พวกเขาหายตัวไป เมื่อหลายปีก่อน
I told you they'd come.
No, you didn't.
บอกแล้ว
Right.
ไม่
I was going to tell you they'd come.
ใช่แล้ว
But you didn't.
ฉันจะบอกพวกเขามาแต่ผมไม่ได้บอก
But I don't.
You sure that's right?
แน่ใจ อะ
Something tells me they're not exactly what they appear.
ประหยัดบอกว่าพวกเขา
I was going to have told you they'd come?
ไม่ถูกต้องที่ ปรากฏตัวในที่นี้
No.
The subjunctive.
ไม่
That's not the subjunctive.
อะไรวะ
I don't think the syntax has been invented yet.
It would have had to have been.
อะไรวะ
Had to have had been. That can't be right.
They seem to want to help.
They seem
พวกเขาต้องการให้เราช่วยเหรอ
lies.
Odd, isn't it?
What's odd?
The fact that we sometimes...
โอ้
Finish each other's sentences?
Exactly.
โอ้
It would be odder if we didn't.
อะไรวะ
How do you suppose they managed that?
พวกเขาจัดการเรื่องพวกนี้ ได้ไง
I'll get back to you after I figure out the floating city bit.
ก็พวกเรากลับมาหลังจากไอ้เมืองลอยฟ้านั้นได้นะ เหมือนสองคนที่เขาเคยทำการทดลองควอนตัมมาเลยสักอย่างที่เมืองลอยฟ้านี่แล้วก็หายตัวไปเมื่อหลายปีก่อน
Come on. Comstock House is up ahead.
โอเคไปบ้าน comstock กันอยู่ด้านหน้าแล้ว Grand Central Depot นี่บ้าน comstock เหรอ
The seed of the prophet
เมล็ดพันธุ์แห่งศาสดา
shall sit the throne.
จะตั้งบน บัลลังก์
He was grooming me,
เหมือนชัดเลยใช่ไหม
wasn't he?
Comstock?
คอมส ต็อกกันเหรอใช่คิดว่า
Yeah, I think so.
งั้นแหละ
Why lock me up?
ทำไมเขานึก ขังฉันอ่ะ
I'm guessing you didn't want to be
ฉันเดาว่าเขาไม่ต้องการจะ โอ้โอ้โอ้เหี้ยเกาะ ทำไมไฟกูแรงอย่างวะ นี่แหละที่กูต้องการ ตังค์เยอะมากตอนนี้ <laughs> อะไรอ่ะ อ๋อต้องซื้อเหรอ
I found some money. Want it?
อ๋อซื้อพลังเฉยเลย เอ้า พลังนี้สามารถทำให้ศัตรูอ๋อผลักศัตรูกระเด็นได้ กดคลิกขวาค้างเพื่อดึงหนวดปลาหมึกไปจับได้ แล้วก็ปล่อย ตี อ๋อลากมาตีได้ โอเค
Here.
โอ้ผมครับ เอ้ากลายเป็นซื้อพลังเฉยเลย กูวิ่งข้ามมาเหรอวะเหลืออะไร ไม่ได้เก็บเหรอ โอเค ลองดูพลังใหม่นะ Undertow ตัวนี้มันมีพลังอะไรให้เราบ้าง มันทำอะไรได้บ้าง แสดงให้ดูสิ
Locked. Elizabeth?
On it.
ตังยังเหลือเป็นพันนะ <laughs> เยอะมาก วอลเล่กันอยู่ไหนวะ เดี๋ยววิ่งเช็คกัน
Done.
Can you get this open?
Keep a lookout.
ซอลกระสุนปืน
It's done.
ขอบคุณครับ โหมีเงินเยอะมากเลยนี่เป็นร้อยเลย หลักร้อยเกมนี้คือเยอะมากนะเงินในเกมเนี่ยเยอะไป The Salty Oyster ไป เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร ยิงหัวอ๋อจับค้างได้ โอเค มันใช้ร่วมกับพลังไฟได้ดีเลยแหละ อะไร อ้าว โดนเฉย อันนี้ไม่มีอะไรละ โอเคไป เกียร์อะไรอะ เอเนมี่ อ๋อ จะดับเซาหลังจากตายมากขึ้น40ครั้งโอเค ไปที่บ้าน comstock แล้วบ้าน comstock อยู่ไหนวะ อ๋อ ขึ้นทางนี้ เฮ้ย
Go ahead.
On it!
เรียบร้อย โอ้ยหลังๆนี่ศัตรูยิงแรงโคตรๆเลยเนี่ย เกาะแป๊บเดียวหายแป๊บเดียวหาย โอเค
There you go!
โอเค ไม่โดนโอ้ ไม่ตายเหรอวะ เออ นั่นแหละ ตายแล้ว
Salt, here! Catch, Booker!
Thank you
Appreciate it.
That's all I have.
ตบแม่งตบ อะไรอะไร บินไปบินไป เฮ้ยเฮ้ย
I'm not ready.
บัดเข้าหัวบัดเข้าหัวบัดเข้าหัว Thank you. โหช่วย support ที่ดีกว่าแอชลี่ใน RE4 โหโคตรดี ไปไปไปโอ้มีคนตาย ยังไม่หมดอีกเหรอ ที่ไหนอะ เฮ้ย เฮ้ยเห็นได้ละอ้าวไฟช็อตหนึ่ง สุดหมด ไฟฟ้า ไฟฟ้ากับน้ำว่ะ แต่นี่มันเป็นน้ำแบบชั่วคราวอะ อะไรวะ
Fireman!
ฮะไหน <laughs> โอ้ยกระสุนหมดเลยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้เติมเติมเติม ช็อตเข้าไป
Open it.
All right.
<laughs> โอ้มีสองตัวตลกปะเนี่ยมันตลกปะเนี่ย มันระเบิดพวกตัวเองไปโง่ อะไรอะไร ไม่ไงเข้าไป takedown เร็วขึ้น โหเอาแต่ซอแม่งใช้พลังโคตรเยอะ อ้าวไฟฟ้าช็อตมึงเอ้าเอ้า อุ้ยอุ้ยระเบิดหัวหน้ากูเละเลย เกือบตายโอ้โห
Think you can pick this?
Sure thing.
โอเค พลังปลาหมึกนี่น่าจะใช้กับพวกศัตรูที่อยู่บนข้างบนดีนะ
Ready.
ถ้าใช้กับพวกตรงพื้นต้องใช้ไม้
That one! Now!
There you go!
เชื่อหรอวะ ที่มันโดดยิงเหมือนกูเลยอะไรเนี่ย
Can't find anything. Okay.
โดดยิงเหมือนกูด้วยโอ้โหอย่างนี้เป็นนะเนี่ย ก๊อปปี้สเต็ปกูแล้วศัตรู <laughs> โดดยิง sniper ด้วย ไม่ธรรมดา นี่วาเลกัน damage boost เนี่ยหาอยู่โอ้โห ว่าทำไมปืนเบาจัง
Those turnstiles are one way. Should we check out the bookstore before we leave?
มีทาง เดียวโอเค ต้องไปเช็คที่ชั้นห้องหนังสือกันเนี่ยเหรอ
Can you help me out with this lock?
โอเค สตันได้นานขึ้น กีกา
There. You hold on.
Take it.
โอ้ขอบครับ
Nice.
โอเค gear ใส่ไปให้หมด มีอะไรข้างล่างไหม ดูกัน
Check out downstairs.
มีคนตามหลังเรามา เฮ้ย เฮ้ย หมด โอ้โหเลยเป็นโจกกันหมดนี่แหลกไม่เหลืออะไรเลย ไป หมด เฮ้ย ยังไม่หมด อะไร
Come some salt.
ใช้พลังให้เกิดประโยชน์
Catch, Booker!
เยอะแยะเลยพลัง <laughs> ตอนนี้ 7 พลังได้แล้ว โอเค ใช้เกิดประโยชน์มากที่สุด ทุกพลัง มีค่า
These locked when we pass through.
เหตุผลที่อัพซองมาเยอะๆเพราะงี้แหละตอนหลังพลังใช้บ่อยมาก
We won't be able to return.
ลิฟต์ โอเค
Can you open this?
เปิดได้ไหม
It's a simple dual dial lock.
มันเป็น โอ้ล็อกคู่
My book said most fools keep the combination no more than 20 feet away.
ง่ายๆหนังสือบอกว่า
Let's hope we find one of those fools.
โอเค ต้องหาใช่ไหมหากุญแจ หาโน่นหานี่
Need money?
โอเคครับ เปรี้ยงเงินมาไหนวะ
This might be it.
อะไร อ๋อนี่ไงหนังสือ
Why are you so keen on lock-picking and code breaking?
If you put a person in a cage, they develop an interest in such things.
อันนี้อันลับต้องใช้รหัสด้วย มันเป็นระบบพัฒนาที่โคตรดี
I suppose so.
I won't be locked up again.
0451 What โอ้ god เอาละ มาละ โอ้ ปล่อยกู ปล่อยกูไปเถอะ กูไหว้ละ อู้ Hello ส่องหาไปใหญ่เลย โอ้ โอ้ กอด
Elizabeth.
elizabeth โอ้ ไป unlock
Elizabeth, you...
Promise me.
I will stop him.
เดี๋ยว สัญญากับฉัน ฉันจะหยุดเขาเอง ไม่
That is an oath you cannot keep. You promise me
อือฮึ
that if it comes to it,
สัญญากับฉัน ถ้ามาแล้ว
you will not let him take her back.
เราจะไม่ปล่อยเขาเอาตัวฉันกลับไป
It won't come to that.
แน่นอน ไม่เป็นอย่างนั้น แน่นอน
All right?
โอ้ใส่รหัสตอนไหนวะ โอ้ ไป แล้วค่อยรีบไปเรียนในตอนหน้าแล้วกัน โอ้ ไป